ครับ สวัสดีครับ ผมนาย jeffee naulchan นะครับ จากโลตัสสุขาภิบาล 3 นะครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอเป็นแบรนด์โตชิบ้านะครับคุณลูกค้า เป็นเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ 14 กิโลครับคุณลูกค้า หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดว่ามันมีข้อดียังไง มันคุณสมบัติมันเป็นยังไงนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับลูกค้า มาดูกันเลยครับ ตัวนี้ส่วนแรกเรามาชมกันที่ตัวควบคุมนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น One Touch Better One Touch Better ก็คือตัวกดที่ว่าใช้ง่ายนะครับลูกค้าก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นปุ่มหลักๆ ปุ่มใหญ่เลย คือเราสามารถไม่ต้องไปเลือกยกตัวอย่างนะฮะลูกค้าเป็นตัวนี้ของแบรนด์ LG นะครับจะเป็นปุ่มแบบเลือกหลายอย่าง เลือกในปุ่มเดียวเยอะ แต่ตัวเนี้ยเขาจะแยกมาเลยเป็นปุ่มหลักๆ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับลูกค้า แล้วก็ในส่วนที่2ไอตัวถังของเรานะครับเป็นตัววัสดุมาจากสเตนเลสนะครับลูกค้า แล้วก็ไอตัวนี้มันจะมีข้อพิเศษตัวนี้นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่า Duo Active Roller มันเป็นตัวนี้ช่วยลดผ้าพันกัน ช่วยลดยังไงเอ่ย ลูกค้าเคยเจอปัญหาเวลาซักแล้วก็ผ้าพันกันไหมครับ ถ้าตัวเก่าๆมันจะไม่มีไอตัวซับและซักแรงผ้านะครับลูกค้าตัวนี้มันช่วยลดผ้าพันกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าลองนึกภาพเวลาซักนะครับ ตัวนี้มันช่วยหมุนหมุนหมุน เพื่อลดแรงที่ว่าผ้าจะได้ไม่พัดกันนะครับลูกค้า แล้วก็มันจะมีตัวสามแฉก ผมเรียกว่าสามแฉกเนาะ ตัวนี้มันช่วยลดช่วยแรงซักให้มันเยอะขึ้น ตัวนี้มันเราไม่ได้ให้แค่ตัวเดียวนะครับ ให้สองเลย ลูกค้าลองคิดดูนะครับ ถ้ามีสองชิ้นแบบเนี้ยมันช่วยลดผ้าพันกันได้ขนาดไหนเนาะ ที่สำคัญตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าพอมีตัวนี้แล้วมันจะยุ่งยากไหม ตัวนี้เราสามารถมาถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ลูกค้ามาถอดได้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรามาดูในส่วนที่ใส่ผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวนี้เป็นที่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นที่ใส่ผงซักฟอกอ่ะเรามีตัวเลือกให้สองทางเหรอ ไม่ครับ ถ้าโตชิบ้ามันจะมีให้3เนาะ3ตัวนี้ ตัวเลือกที่3ตัวนี้คือเราสามารถใส่น้ำยาหรือว่าผงซักฟอกก็ได้นะครับ เพื่อลดไปโดนที่ตัวผ้าโดยตรงนะครับ ลูกค้า คือมันตัวเนี้ยเวลาเราใส่ไปคือมันจะซึมซับเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วยตีเป็นฟองขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนระบบตัวนี้มอเตอร์มันจะเป็นมอเตอร์เป็นระบบ SDD Inverter นะครับ ถ้าพูดถึงว่าเป็น Inverter นี่คือมันจะประหยัดไฟอยู่แล้ว แต่นี่เป็นระบบ Direct เป็นมอเตอร์ต่อตรง ซึ่งไม่ใช่สายพานเหมือนเมื่อก่อนนะครับลูกค้า ลดเสียงทำงานเงียบนะครับคุณลูกค้าตัวนี้ เวลาทำงานตัวนี้ ในส่วนการซักเราจะไม่ล็อกเนาะแต่เวลาปั่นหมาดตัวเนี้ยมันจะช่วยล็อกป้องกันเด็ก ในกรณีที่ว่าบ้านลูกค้ามีเด็กเล็กๆแล้วก็สนๆเนาะ เวลาเราซักปั่นหมาดอะไรเนี่ยคือจะเปิดไม่ได้ตัวนี้ช่วยป้องกันเด็ก พอเราซักเสร็จปั่นเสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปุ่มแดงๆหาย อันนี้เราก็สามารถเปิดได้ปกติไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้จะหักเพราะว่าตัวนี้แข็งแรงนะครับลูกค้า แล้วก็เป็นกระจกตัวเนี้ยเป็นกระจกหนาพิเศษ คือตัวเนี้ยเป็นมีตัว slope ให้เวลาเราปิดมันจะช่วยลดแรงกระแทกนะครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ ขั้วมอเตอร์อยู่ที่ประมาณ 48 ขั้วนะครับ ขั้วมอเตอร์ถ้ายิ่งเยอะ แรงปั่นแรงซักจะยิ่งเยอะนะครับลูกค้ามอเตอร์จะใหญ่เป็นพิเศษตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ zero ระบบ zero คืออะไรคือระบบ zero คือ ลดการกินไฟแต่ไม่ลด อัตราการปั่นการซักไม่ช่วยประหยัดไฟมากกว่านะครับลูกค้าแล้วก็ หลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับแต่ว่าในส่วนข้อมูลเชิงลึกอะไรยังไง ในส่วนการรับประกันเนาะตัวนี้ รับประกันมอเตอร์ 10 ปีตัวเครื่อง 1 ปีนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงสามารถติดต่อที่โลตัสสุขาภิบาล 3 ได้นะครับครับ